อ่าสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับด่านที่ห้านะครับของ Event ซิลวี่จุดจบนะครับ ด่านนี้ด่านที่ห้าเป็นด่านสุดท้ายแล้วของในโหมดเรื่องราวนะ โอเค ได้ตั๋วสองใบนะครับ เดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อ่าเริ่มแรกบังคับซิลวี่ก่อนนะ เนื่องจากว่าแคทเธอรีนมันติด อ่าบล็อก ของไอตัวแท้งอะแท้งมันโดดบังให้ได้ เราจะต้องใช้ท่าสามของซิลวี่ท่าดอกบานสะพรั่งเนี่ย ท่าดอกกุหลาบ เห็นไหมแทงมันแทงมันโดดบังให้แคทเธอรีน เราต้องใช้ท่านี้มันจะทำให้ท่าของแทงเป็นโมฆะ เราซิลวี่เหยียบขึ้นมาหนึ่งช่องตรงนี้ แล้วก็ยิงท่าสามไปที่ body เลยครับ ใช้ท่าสามของซิลวี่ยิงไปที่ body
It's too late for regrets!
อ่าเราจะล่อแคทเธอรีนออกมาด้วย ออกมาจากไกลไกลแทงกับฮิว อ่าซิลวี่เดินขึ้นมาข้างบนช่องตรงนี้นะ ยืนรอไว้ก่อน
Scent of battle.
เดี๋ยวเหลือเอาไว้มูนอ้อมมาด้านล่าง แล้วเราใช้ท่าแรกของไวมูนอะผลัก แคทเธอรีนไปกระแทกซิลวี่ แล้วเดี๋ยวแคทเธอรีนมันจะเครื่องดับ stun ไป
Stable and accurate.
อ่าน้องหงตามมาเลยครับตรงนี้เลย แล้วก็ใช้ท่า skill ข้างล่าง skill รูปขา buff ทีหนึ่งก่อน
Calm and keep breathing.
แล้วน้องหงจะเดินได้อีกรอบ แล้วก็เดินเข้าไปอีกหนึ่งก้าวแล้วก็ต่อย ใช้ท่ามังกรบินท่าที่สองต่อยไปเลย
All for the Epiphyllum!
อันนี้ตัวแท้งมันตามแคทเธอรีนไม่ทันแล้ว ตัวแท้งมันเปิดโล่ให้ไม่ได้แล้ว turn สองนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาน้องไวมูนเดินขึ้นไป ตรงมุมตรงนี้นะ เพื่อที่จะผลักแคทเธอรีนไปตรงนั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราล่อแคทเธอรีนให้เดินมาตรงนี้ก่อน แล้วเอาซิลวี่เดินถอยมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ยิงธรรมดานะ ยิงธรรมดาได้เลย อันนี้เราแค่ล่อมันเฉยๆ ไปที่ body อย่างเดียว นะ มันก็จะเดินหนีออกไปจากพรรคพวก เออทีนี้น้องไวมูน เอาน้องไวมูนมาก่อน เอาน้องไวมูนตามมาผลักเลยครับ มาอยู่ห่างๆ แล้วก็ใช้ท่าสามเอ้ยท่าแรก ด้านล่างนะ ใช้ท่าแรกผลักไปเลย ท่านี้เขาจะพุ่ง ไกล
Stable and accurate.
พุ่งเป็นเส้นตรงอ่ะ แล้วก็ผลัก ด้วยกระแทกปุ๊บเครื่องดับไปแล้ว
Let's kick this off.
อ่ะ น้องหงตามมาเลย น้องหงไปอยู่ข้างในสุดนู่นเลยนะ ไปหลบไปหลบตรงนู้น เพราะว่าไอ้พวกนี้มันกำลังมา เดี๋ยวน้องหงโดนลุม เอาน้องหงไปหลบข้างใน แล้วก็ต่อย ท่าสองเหมือนเดิมมังกรบิน ต่อยออกมา อืม โอเค ไอ้พวกนี้ก็จะทยอยไล่ตูดมาแล้ว เดี๋ยว turn หน้าต้องฆ่าแล้ว ไม่งั้น เราตายแน่
Hide your face.
อ่ะ turn ที่สามเปิดด้วยน้องไวท์มูนก่อนเลย เอาให้มันเครื่องดับไปตั้งแต่แรกเลย น้องไวท์มูน stun เลย เอาน้องไวท์มูนผลักท่าเดิมเลยท่าผลัก อ่าโอเคเรียบร้อยผลักไปเลยให้มันกระแทก
Stable and accurate.
แล้วเดี๋ยวเครื่องมันดับแล้ว ปุ๊บเนี่ยคอตกไปแล้ว อ่ะทีนี้มาต่อน้องหงต่อเลย
Let's kick this off.
น้องหงต่อยมังกรบินเลยท่าสองต่อยไปก่อน
All for the Epiphyllum.
ตอดเลือดไปก่อน เนี่ยจะตายแล้ว ต่อไปซิลวี่เก็บงานจบเรียบร้อยสาม turn
The fun's only starting.
โอเค เรียบร้อยจบ เรียบร้อยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนนะ คลิปนี้ ลองไปทำตามดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ